สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมนะครับ
วันนี้ที่จังหวัดยะลา มีการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปออกจากที่พักสงฆ์ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานกว่า 3 ปี แน่นอนว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากเหตุความไม่สงบนะคะ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลายืนยันว่าเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้น สิ่งสำคัญคือต้องการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ ชาวบ้านยุโปช่วยเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปลงจากศาลาการประเรียนที่พักสงฆ์พุทธเฉลิมหรือวัดหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อย้ายไปวัดยุปารามหลังจากที่ประชุมเจ้าคณะจังหวัดยะลามีมติเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ให้ย้ายพระพุทธรูปและสิ่งของที่เป็นพุทธบูชาของที่พักสงฆ์พุทธเฉลิมไปประจำที่วัดยุปารามตำบลยุโปหลังจากที่พักสงฆ์แห่งนี้ถูกทิ้งร้างและไม่มีพระสงฆ์จำวัดมานานกว่า 3 ปี ชาวบ้านยุโปที่เป็นชาวมุสลิมได้ช่วยกันเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปทั้ง 6 องค์เป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและแม้ที่ผ่านมาที่พักสงฆ์แห่งนี้จะถูกทิ้งร้างมานานแต่พระพุทธรูปไม่ได้ถูกทำลายหรือได้รับความเสียหายใดๆรวมถึงตู้บรรจุพระไตรปิฎกแม้จะดูเก่าไปบ้างก็ตาม ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลายอมรับว่าการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปออกจากที่พักสงฆ์พุทธเฉลิมเกิดขึ้นด้วยหลายเหตุผลนับจากเกิดเหตุทหารชุดรักษาความปลอดภัยพระหน่วยเฉพาะกิจยะลา 11 ถูกยิงเสียชีวิต 2 นายเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2553 ขณะดูแลความปลอดภัยให้กับพระครูสวัสดิ์เขมิโนออกบิณฑบาตส่งผลให้พระครูสวัสดิ์ย้ายออกไปและไม่มีพระสงฆ์จำวัดที่นี่อีกเลยประกอบกับที่พักสงฆ์แห่งนี้อยู่ห่างไกลชุมชนตั้งอยู่ในชุมชนมุสลิมจึงไม่สะดวกนักที่จะให้พุทธศาสนิกชนมาประกอบศาสนกิจและเกิดปัญหาน้ำท่วมทุกปีเจ้าคณะจังหวัดยะลาจึงมีมติให้ปิดที่พักสงฆ์แห่งนี้
ปัจจัยสำคัญก็คือว่า พุทธศาสนิกชนที่จะเข้ามาที่นี่เนี่ย มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีเพราะว่าเส้นทางที่เข้ามาที่นี่เนี่ย มันลำบากมากเพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันอาสาฬหบูชาแล้วนะครับแล้วมะรืนนี้ก็เข้าพรรษาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สบายใจเหมือนกันที่ยังมีพระพุทธรูปที่ยังอยู่ในที่ที่ไม่มีใครดูแลนะครับก็ควรจะเอาพระพุทธรูปไว้เป็นที่สักการะของบรรดาไทยพุทธก็คณะสงฆ์ก็ตกลงว่าให้ไปไว้ที่วัดยุโปทั้งหมดนะครับ
ที่พักสงฆ์พุทธเฉลิมไม่ได้จดทะเบียนเป็นวัดแต่ปิดมานานกว่า 40 ปีเห็นได้จากศาลาการประเรียนหลายหลังเป็นศาลาเก่าแก่แต่หลังจากไม่มีพระสงฆ์จำวัดทำให้ถูกทิ้งร้างว่างเปล่าผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเตรียมตรวจสอบกรรมสิทธิ์ที่ดินหลังจากเจ้าของเดิมได้มอบให้เป็นที่พักสงฆ์แล้วปัจจุบันที่ดินบริเวณนี้ตกเป็นของใครเพื่อจะได้ดำเนินการส่งมอบให้ถูกต้องส่วนการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปวันนี้ก็เป็นไปเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก่อนเข้าสู่วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดวิกฤตศรัทธาต่อพุทธศาสนาในบริเวณนี้ เพราะที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลยุโปมีการอยู่ร่วมกันระหว่างชาวไทยพุทธและมุสลิมอย่างสันติสุข มีวัดอยู่3แห่งที่พี่น้องพุทธและมุสลิมไม่มีความขัดแย้งต่อกัน นอกจากมีความกลัวเหตุรุนแรงเท่านั้น
คือต่างคนต่างกลัว เขาก็กลัวว่าทางไทยพุทธจะมีอันตราย ที่เขากลัวว่าเขาก็จะมีอันตราย มันอยู่เป็นนั้น คือเขา
ไม่ใช่เรื่องความเกลียดชังแต่เป็นความ
ไม่มี ใช่มันความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
ทุกฝ่ายยังขอให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถือโอกาสวันเข้าพรรษาปีนี้ ช่วยกันทำความดี เช่นเดียวกับพี่น้องมุสลิมที่กำลังทำความดีในเดือนรอมฎอน